มาลองกินโปรตีนครั้งแรกไปกับเราด้วยกันค่ะ จริงๆ เราเคยชิมมาบ้างนะคะ แต่ว่าเรากินไม่ได้เลยที่ผ่านมา ก็เลยอยากเรียกว่านี่เป็นครั้งแรกเพราะว่าเป็นตัวแรกที่เรากินได้แบบจริงจัง คือเราไปอ่านรีวิวมาเยอะมากแล้วเขาบอกว่าตัวนี้ทานง่ายและเหมาะสำหรับคนที่เริ่มต้นกิน นี่ก็เลยอยากลองเปิดใจลองกินดูค่ะ เราสั่งมาเป็นรสช็อกโกแลตนะคะ เปิดออกมาคือหอมมากๆ คือเราชอบสีแก้วเขามากมันน่ารักดี มาเริ่มกินกันเลยค่ะ แล้วก็ใส่ลงไป1สกู๊ปนะคะ หลังจากนั้นก็เทน้ำลงไปแล้วแต่เราว่า 250 หรือ 300 ml นะ แต่เราใส่เข้าไป 250 นะ เพราะอยากรู้ว่ามันจะเข้มข้นหรือเปล่า ปิดฝาให้แน่นแล้วก็เขย่าให้เข้ากันนะคะ แต่ว่าเขย่าแป๊บเดียวก็ละลายแล้วนะเพื่อนๆ มาเริ่มกินกันเลยค่ะ คือเรากินแล้ว first impression เลยก็คืออร่อยมาก ทานง่าย คือมันเหมือนกินนมช็อกโกแลตเลย ไม่เหมือนกินโปรตีน ไม่รู้สึกว่ามันมีแบบโปรตีนพืช 5 ชนิดอยู่ในนี้ อันนี้เราพูดจากความรู้สึกที่กินจริงๆนะคะ เขาไม่ได้สปอนเซอร์อะไรเลย มันอร่อยมากจริงๆเพื่อนๆ หมดแล้วหลังจากที่กินคือเราก็ไปกดสั่ง